นนทบุรี การล้างอายและคืนความยินดีที่มีความสำคัญมากในสังคมไทย มีการเกิดขึ้นอย่างอาวุธสุดขั้วในเมืองนนทบุรีการล้างอายของไพ่น็อกที่นานาเกิดขึ้นเป็นเวลา 24 ชั่วโมง การล้างอายนี้ได้รับการสนับสนุนจากโซเนอร์ ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่และมีการขอถอนแค้นให้กับอับดุลลาที่ถูกขัดขวางในความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมา การล้างอายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำเพื่อความสงบสุขของสังคม และการเป็นเจ้าของความยินดีในเมืองนนทบุรี แต่ที่นี้มีเรื่องที่เป็นเรื่องของความคิดเห็นแยกประการย่อยคือการใช้พระเครื่องในการล้างอายนั่นเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันใครบางคนเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพ และเป็นเครื่องหมายของความเชื่อและความเป็นอยู่แต่บางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและเป็นการเล่นเกมทางเศรษฐกิจ และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดการล้างอายนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น เพียงแค่วันเดียวมันเป็นการทำงานที่ต้องมีการเตรียมความพร้อม และการเตรียมสนามก่อนให้พร้อม และมีการวางแผนและการดำเนินการที่เป็นระบบ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อสังคมไทย ทำไมเราไม่พูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับการล้างอายและความเชื่อในพระเครื่อง คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการล้างอายแบบนี้ คิดว่ามันเป็นการทำงานที่สำคัญหรือไม่ มีความเชื่อในพระเครื่องหรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางคน เพื่อเป็นการเข้าใจกันเพิ่มเติม